ระวังครับระวัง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 พึ่งครับพึ่ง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 
อะไรคะ ว้ายไหนคะ ไหนคะ
เฮ้ พึ่งรู้ว่าน่ารักเหมือนกันนะคะเนี่ย
แหมคุณปองพลก็ชอบแกล้งอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
หน้าหม้อ ตอบสาวไปทั่ว
อ้าว คุณจ๋าจะมาชงกาแฟเหมือนกันเหรอครับ
เปล่าค่ะ จ๋ามาหาคุณปองพล
มาหาผม มีอะไรหรือเปล่าครับ
เมื่อคืนจ๋านอนคิดทั้งคืนเลยค่ะ จ๋ารู้สึกผิด แล้วก็ละอายกับการกระทำของจ๋ามากจริงๆ ตอนนี้จ๋ารู้สึกผิดแล้วจริงๆนะคะ เมื่อเช้าตอนอยู่ต่อหน้าพี่ใหญ่ จ๋าก็ไม่กล้าพูดอะไรมาก แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันสองคนแล้ว จ๋าก็เลยอยากเข้ามาแสดงความจริงใจอีกครั้งนะคะ จ๋าขอโทษคุณปองพลนะคะ คุณปองพลคงไม่โกรธจ๋าใช่ไหมคะ
ผมไม่ถือสาอะไรหรอกครับ
แต่ว่าจ๋า อยากไถ่โทษเรื่องเมื่อคืนจังคะ เพื่อไม่ให้เรามีเรื่องบาดหมางกันอีก จ๋าขอเป็นเจ้ามือเลี้ยงดินเนอร์คุณปองพลนะคะ
ได้สิครับ ชวนคุณใหญ่ไปด้วยนะ ไปหลายคนสนุกดี
แต่ว่า
แต่ว่าอะไรครับ
จ๋าไม่อยากให้พี่ใหญ่ไปค่ะ จ๋ากลัวว่าจะเกิดเรื่องอีก จ๋าอยากเลี้ยงแค่พี่พลคนเดียว ขอโทษที่เสียมารยาทเรียกพี่เลยนะคะ จ๋าคิดว่าเราน่าจะสนิทกันแล้ว
ได้ค่ะ งั้นก็ตามนั้น แต่ขอพี่เช็คตารางงานพี่ก่อนนะ ว่ามีอะไรสำคัญหรือเปล่า แต่คาดว่า คงไม่มีอะไรสำคัญเท่าน้องจ๋าแล้วล่ะค่ะ
จ๋าหวังว่า เราจะได้เจอกันเย็นนี้นะคะ
แน่นอนค่ะ เดี๋ยวค่ะ
อะไรคะ
แล้วที่พี่บอกว่านางฟ้า พี่หมายถึงน้องจ๋าด้วยนะคะ
ค่ะ
BUGABOOINTER